ถ้าลงทุนแต่เราเป็นคนแบบ ขี้เกียจอ่ะเราไม่ขี้เกียจไปดูพอร์ตอ่ะเรามันสมควรไหมกับการเป็นนักลงทุนนะคะพี่ออฟถ้าเรางดกาแฟแพงๆ เราจะมีเงินไปลงทุนพี่ชัดคิดเห็นยังไงกับไอ้วรรคทองนี้คะการลงทุนในกองทุนรวมที่มีความผันผวนนะ กับ feel หนูเป็นยายกุยยายแก่เอาเงินไว้ในไหกิมจิแล้วก็ไม่ลงทุนเลย อะไรเสี่ยงกว่ากันคะ อันนี้เลยอีกหนึ่งลักษณะนิสัยเหมือนกันค่ะ หนูถามพี่ออฟแล้วกันถ้าลงทุนแต่เราเป็นคนแบบ ขี้เกียจอ่ะเราไม่ขี้เกียจไปดูพอร์ตอ่ะเรา มันสมควรไหมกับการเป็นนักลงทุนนะคะพี่ออฟ
จริงๆ ถ้าเรามีแผนการลงทุนระยะยาวที่ดีนะครับผมมองว่าการที่เราไม่ค่อยติดตามพอร์ตบ่อยจนเกินไปอาจจะเป็นข้อดีก็ว่าได้นะครับเพราะว่าบางคนอ่ะดูพอร์ตทุกวันเห็นตัวเลขติดลบปุ๊บเริ่มทำใจไม่ได้เริ่มปรับเปลี่ยนพอร์ตการลงทุนใหม่กลายเป็นว่าพอร์ตการลงทุนที่ปรับใหม่อ่ะมันไม่ได้สอดคล้องกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้แต่แรกเพราะฉะนั้นการลงทุนที่ดีอ่ะเราอาศัยเวลาให้มันค่อยๆทำงานของมันดีกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสไปคอยดูทุกวันว่าเอ้ยวันนี้ลงไหมวันนี้ขึ้นไหมบางครั้งมันอาจจะทำให้จิตใจเราหวั่นไหวแล้วเราไปเปลี่ยนพอร์ตจนมันไม่ได้ตอบโจทย์เป้าหมายของเราจริงๆในระยะยาว
หรอ กลับกลายเป็นดีซะอย่างนั้น
ใช่ใช่
กลับกลายเป็นดีซะอย่างนั้นแต่ มันก็ต้องอยู่กับที่ว่าเราชัวร์กับแผนของเราไหม
ถูก
ทำไมเดี๋ยวนี้ธนาคารเขาเปิดใจให้แบบเฮ้ยทุกคนมาลงทุนกันสิเฮ้ยเพราะเมื่อก่อนนี้ธนาคารก็แบบว่า feel แบบกับว่าเอาเก็บไว้ในฝากประจำไหมหรืออะไรไหมไม่ได้พูดถึงหุ้นไม่ได้พูดถึงอะไรเลยทำไมถึงธนาคารเปิดใจกันขนาดนี้อ่ะ
ยุคสมัยตอนนี้ทุกคนพยายามที่จะ หาพูดง่ายอาชีพที่2หรืออะไรง่ายๆที่ตัว่เองอยากจะหาเงินเป็นส่วนเพิ่ม
ใช ค่ะ
แล้วตอนนี้ผลิตภัณฑ์หรือ ทางเลือกในการลงทุนให้เงินทำงานเนี่ยมันมีเยอะขึ้นเรื่อยๆมันอาจจะไม่ใช่แค่กองทุนมันมีแพลตฟอร์มต่างๆเพื่อเข้าไปลงทุนตรงหรือว่าผ่านกองทุนรวมหรือว่าสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆอาชีพที่2ที่ง่ายที่สุดที่จะหาเงินก็คือการลงทุน
ค่ะ
บางคนเขาอาจจะมองอย่างนี้แต่เราต้องไม่ลืมว่ามันก็ขาดทุนได้ด้วยว่าขาดทุนยังไงซึ่งอันเนี้ยทุกคนควรจะต้องรู้ด้วย
หนูอยากรู้ขอแทรกนิดนึงนะสมมติว่าเราลงทุนไปอย่างนี้ใช่ปะสมมติคริปโตอย่างนี้ใช่ปะตอนที่เราใส่เข้าไปป๊ะแล้วพอมันขึ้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 นไปประมาณ 50% แล้วพอมันลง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 มา 80% อย่างเงี้ยเราขาดทุนแล้ว
อืม
แล้วถ้ามันลงมิดจนไปแบบลงร้อยอย่างเงี้ยก็คือเราไม่เหลือเงินศูนย์แบ๋วแบ๋แล้วใช่ไหม
ใช่
ตื่นขึ้นมาช็อกใหม่ <laughs> พี่ชัดคะหนูเคยได้ยินคำที่เขาแบบเปรียบเปยนะเขาบอกว่าถ้าเรางดกาแฟแพงๆ เราจะมีเงินไปลงทุน มากขึ้น พี่ชัดคิดเห็นยังไงกับไอ้วักทองนี้คะ
ทุกคนน่ะต้องซื้อความสุขในระหว่างทางเดินของชีวิตบ้าง
จริงมันต้องชุ่มชื่นไง
มันก็ต้องมีบ้างไม่ใช่เหมือนกับตัดไปเลยถ้าจนชีวิตรู้สึกเฉา แล้วบอกว่าเราต้องเอาไปลงทุนให้หมดโดยที่เราไม่สนใจจากชีวิตตัวเองมันก็ไม่ใช่
แต่พี่ชัดบอกอย่างนั้นนะเราก็ไม่ได้ เราก็แบบได้กินแต่กาแฟแต่เราก็ไม่มีเงินไปลงทุนไง
สุดท้ายมันคือต้อง balance ให้คู่กันว่าเฮ้ยเราโอเคเรากินกาแฟได้นะ
อืม
เราไปเที่ยวต่างประเทศได้นะ
อืม
เราไปซื้อของช้อปปิ้งเสื้อผ้านู่นนี่นาฬิกาได้นะแต่มันต้องอยู่ใน budget หรือว่า scope เงินที่พอเหมาะพอเจาะกับ รายได้หรือเงินออมของเรามากกว่า
โอเค I get that แปลว่า เราอ่ะก็จะต้องมีกล่องของการใช้ชีวิตแล้วก็มีกล่องที่อย่าลืมนะว่าเราจะต้องลงทุนมันด้วยเพื่อใดๆ ก็แล้วแต่กับแผนของคุณพี่ออฟพี่ชัดเขาบอกแล้วเรื่องเกี่ยวกับว่าการแบบค่อยๆหย่อนเข้าไปในกล่องของวินัยมันก็คือการ DCA ถูกไหมครับพี่ออฟ
ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ย ถ้า DCA มันคือการต้อจีบต้อจีบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเมื่อไหร่เราจะได้เป็นแฟนเมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จได้คบกันนะคะ
จริงๆผมขยายความอีกนิดนึง DCA เนี่ยหรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า Dollar Cost Average อาจจะเป็นศัพท์เฉพาะที่แบบฟังดูยากนะพี่ปิงปอง
มันดูยากเพราะว่าหนูอะทุกคนฉันไม่ได้ฉันหมายถึงว่าฉันไม่ได้เหมือนกับว่ารู้คำศัพท์มันนี้นะแต่ว่าตอนนี้ฉันมีความอินแล้วก็สนใจในเรื่องนี้จริงๆก็เลยพอจะรู้ศัพท์
อืม
DCA มันคืออะไรอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม มันคือการที่เราซื้ออะไรสักอย่างอย่างสม่ำเสมอทุกๆเดือนในปริมาณที่เท่าๆกันทุกเดือนโดยเราไม่ได้สนใจว่าต้นทุนปัจจุบันมันอยู่ที่เท่าไหร่ถามว่ามันเกี่ยวข้องกับการจีบยังไงจริงๆมันก็เหมือนการเราจีบผู้หญิงคนหนึ่งเนาะเราอาจจะไม่ได้ทุ่มเงินตั้งแต่วันแรกทีเดียวแล้วก็หายไปเลยมันก็คงจีบไม่ติดแต่การจะจีบผู้หญิงสักคนหนึ่งให้ติดอ่ะมันใช้อาศัยความสม่ำเสมอถูกไหมครับเราต้องค่อยๆเข้าไปเตาะค่อยๆเข้าไปทำแต้มเขาสะสมเน้นความสม่ำเสมอเข้าไว้สุดท้ายเราก็จะประสบผลสำเร็จครับ
อืม พี่ออฟค่ะการลงทุนในกองทุนรวมที่มีความผันผวนนะ กับ feel หนูเป็นยายกุยยายแก่เอาเงินไว้ในไหกิมจิแล้วก็ไม่ลงทุนเลย อะไรเสี่ยงกว่ากันคะ
จริงๆ ถ้ามองระยะสั้นอ่ะการไม่ลงทุนอ่ะอาจจะเหมือนจะปลอดภัยใช่ไหมครับเพราะเงินต้นอ่ะเราอยู่ทั้งจำนวน
ใช
ในขณะที่การลงทุนในกองทุนรวมไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือตราสารหนี้มันอาจจะมีขึ้นลงใช่ไหมครับแต่สำหรับมุมมองในระยะยาวอ่ะจริงๆแล้วอ่ะการไม่ลงทุนเลยอ่ะมีความเสี่ยงมากกว่านะครับเพราะอย่าลืมว่าทุกวันนี้เงินเฟ้อมันสูงมากนะ
่ ใช่
เราเห็นราคาข้าวขึ้นทุกตลอดราคากาแฟขึ้นราคาบ้านราคาอะไรก็ขึ้นหมดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไม่ลงทุนเลยอ่ะแปลว่าเงินที่เราเก็บอยู่อ่ะมันแพ้เงินเฟ้อไปเรื่อยๆนะ
ถูก ใช่ตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยพ่อชอบบอกว่า ไอ้ปิงปองเมื่อก่อนนะก๋วยเตี๋ยวอ่ะชามละสลึงเดียวเท่านั้นแหละบอกสลึงคืออะไรก็ยังไม่รู้ซื้อหลึงอะซื้อไม่ได้หรอกเราเข้าไปซื้อขนมอะไรมันก็5 บาท10 บาทแล้วไง ซึ่งก๋วยเตี๋ยววันนั้นน่ะชามละ7 บาท วันนี้เนี่ย30-40 บาทได้ก็เก่งแล้วแสดงว่ามันมีพลังของเงินเฟ้ออยู่จริงๆ
ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนอะระยะสั้นๆดูเหมือนจะมีความเสี่ยงแต่การไม่ลงทุนเลยเนี่ยในระยะยาวมีความเสี่ยงมากกว่าครับ
คนสมัยก่อนเนาะอย่างแม่หนูอย่างเงี้ยนะจะบอกว่าเราซื้อทองคำเก็บไว้สิเดี๋ยวเงินมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย ทองคำยังเป็นเรื่องที่ยังน่าลงทุนอยู่ไหมคะพี่ชัด
โอ้ยทองคำนี่คือเขาเรียกว่าเป็นสินทรัพย์ยอดฮิตของคนไทยตั้งแต่คนแบบรุ่นพ่อแม่เราได้เงินมาทำไงซื้อทอง
ใช่
ซื้อสร้อยทองมาเก็บไว้จนถึงเวลาฉุกเฉินมีทองสร้อยทองติดตัว แปลงไปเป็นเงินเพื่อเอามาเป็นสภาพคล่องมันสามารถแปลงได้ตลอดเวลา
feel ขัดสนไงล่ะไม่แต่มันขึ้นไป60,000กว่าแล้วนะพี่ชัดมันยังสามารถที่ยังแบบมีลุ้นในการลงทุนได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ ในมุมมองของ KTAM ตอนนี้เราจะมองว่าระยะยาวไม่ใช่ยาวแบบยาว1อาทิตย์ยาว2อาทิตย์
เออ อันนั้นไม่ยาว
ยาวจริงๆเนี่ยคือโอเคการลงทุนระยะยาวเนี่ยคือเท่าไหร่คืออย่างน้อยเนี่ยคือ
เออ
3-5 ปีหรือมากกว่านั้นนั่นคือการลงทุนระยะยาว
จ้ะ อยากให้ฝาก ถึงนักลงทุนที่กำลังจะเข้ามาลงทุนกระโดดเข้ามาในตลาดของการลงทุนหน่อยค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องของการลงทุนอ่ะผมไม่อยากให้คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากเนาะเพราะเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้เราสามารถหาข้อมูลข่าวสารต่างๆได้มากมายนะครับแล้วก็ไม่อยากให้มองว่าการลงทุนเนี่ยต้องเป็นเรื่องของคนรวยเท่านั้นที่สามารถลงทุนได้
มีความคิดอย่างนั้นไง
เพราะอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวนี้1บาทเราก็สามารถเริ่มลงทุนได้แล้วจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญกว่าคืออยากให้เราเริ่มลงมือทำอย่างที่พี่ชัดบอกอะลงทุนก่อนที่เราจะมีกำไรอะเราอาจจะต้องขาดทุนมาก่อนแต่อย่างน้อยระหว่างทางอะเราได้เรียนรู้กับมันเราได้ศึกษาอะไรเพิ่มมาไม่มากก็น้อยจริงไหมครับสุดท้ายเนี่ยในระยะยาวมันก็จะช่วยสะสมประสบการณ์ให้กับเราเอง
จริงค่ะ พี่ชันล่ะคะ
อยากให้ทุกคนเริ่มกลับมามองว่าเฮ้ยการลงทุนเนี่ย มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัว หรือจะทำให้เครียดหรือเป็นสิ่งที่ยากเพราะตอนนี้เนี่ย ในโลกปัจจุบันมี information ที่พยายามย่อยง่ายๆให้เราติดตามแล้วก็มีทางเลือกในการลงทุนเนี่ยที่ใช้เงินก็น้อย
จ้ะ
เข้าถึงการลงทุนก็ง่าย
ใช่
อยากให้เริ่มลงทุนตั้งแต่วันนี้เป็นจุดสตาร์ทแล้วค่อยๆขยับขึ้นไปเพิ่มมากขึ้นหรือไปหา Product ที่ซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นหรือเสี่ยงสูงขึ้นเริ่มจากอะไรที่ง่ายๆเสี่ยงต่ำๆก่อนก็ได้แต่ขอให้เริ่มลงทุน
ฟัง แล้วมันมีไฟอยากจะลุกขึ้นไปวิ่ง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  วิ่งเข้าไปโหลดแอปเลยแล้วก็เริ่มลงทุนลงทุนน้อยแต่ลงทุนนะลดกว่าไม่ลงทุนเลยวันนี้นะคะขอขอบคุณพี่ออฟและก็พี่ชัดมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับนักลงทุนมือใหม่ที่อยากจะลงทุนนะคะเธอเข้าไปที่แอป KTAM Smart Trade บางกองทุนนะสามารถลงทุนได้ในราคาแค่บาทเดียวโอ้ my god ยุคสมัยนี้อะไรจะขนาดนั้นเธอ เริ่มไปพร้อมฉันแล้วเรามั่งคั่งไปพร้อมกัน